เทคนิคลับเล่น Flashpoint ยังไงให้เกิดใหม่ไว ถ้าไม่ได้ทำตามเนี่ยบอกเลยเสียเวลาเป็นเดือนแน่ อันดับแรกเลยเนี่ยเราเนี่ยต้องทำการกดติดตามแอดมินทั้ง 3 คนก่อนเลยนะครับ ชื่อตามนี้เลย รวมถึงเข้ากลุ่มให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ XP boost เนี่ย 20% ต่อมาเนี่ยเราเนี่ยจะเริ่มทำภารกิจเลยนะครับ เราจะทำภารกิจทุกอันที่เกมเนี่ยให้มาเลยนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราต่อสู้หรือทำภารกิจเนี่ยจะได้ XP เพิ่มเอาไปอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยให้เก่งขึ้นนะครับ โดยนี่เนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ บางคนเนี่ยเล่นมาแล้วเผลออัพ speed นะครับ บอกเลยว่าอัพ speed แต่แรกเนี่ยขาดแน่นอน เพราะถึงเราจะเร็วเนี่ยแต่เราเนี่ยไม่สามารถจะทำการต่อสู้กับโจรได้มีประสิทธิภาพนะครับ โดยทางที่ดีเนี่ยเราเนี่ยควรจะอัพ damage ก่อนเลยอัพให้เต็มเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะตามมาด้วยการอัปเกรด stamina นะครับ แล้วก็ตามด้วย flash time นะครับ และที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย บอกเลยได้ทำตามเทคนิคนี้แล้วเนี่ยเล่นได้ไวขึ้นมากๆเลยนะครับ ส่วนพอเกิดใหม่เนี่ยผมเนี่ยก็จะเน้นอัพ damage เหมือนเดิมเลยเพื่อทำให้การเคลียร์และต่อสู้เนี่ยได้ไวขึ้น ใครเนี่ยมีเทคนิคอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว